สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากกินผักมากขึ้นระหว่างสัปดาห์แต่คิดว่าการเตรียมผักเนี่ยเป็นเรื่องยากจริงๆเรามีเทคนิคเล็กน้อยที่จะมาทำให้การเตรียมผักง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์และผู้ช่วยที่ดี คืออันนี้เป็นผักที่เราล้างนะคะ มาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยเราก็จะไม่ต้องมาล้างอีกครั้งหนึ่งก่อนรับประทานนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย เราจะปิดฝาเขาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันปุ๊บ อ่ะพอเขาดูดอากาศจากข้างในหมดเนี่ยเขาจะมีเสียงปุ๊บแล้วเขาจะตัดออโต้เองนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เนี่ยค่ะจะเห็นว่าเป็นสุญญากาศแบบนี้ก็ทำให้การเก็บผักได้นานขึ้นถึง 5 เท่า นอกจากการเก็บผักแล้วเนี่ยจริงๆการ prep อีกแบบหนึ่งที่รู้สึกว่าทำให้ง่ายมากขึ้นนะคะ ก็คือการหมักของต่างๆ เช่น สมมติเราจะหมักปีกไก่ใช่ไหมอ่ะเราก็ใส่ปีกไก่เราลงไปเลยซีอิ๊วเครื่องปรุงต่างๆของเรานะปลอดภัยแน่นอน เพราะเราทำเอง แล้วก็ขยำขยำเขาแบบนี้ให้เข้าเนื้อเล็กน้อยนะคะ ปิดฝาเขานะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราจะสามารถ meal prep ได้ง่ายๆ ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะสำหรับ Zwilling Fresh and